เดือนบอกไม่เอา
อืม
ไม่รู้อยู่ว่าไง
ก็นาเชฟนำ
เรียบร้อย
โอเค
แก้ว
เผ็ดๆเนาะ
ไหน
จังมันจัง สูตรสารเนี่ยจังหน่อย พริกแห้งก็มีเด้
เออใส่พริกแกงน้ำ
ยังหอมเนาะ
มันฉีกแล้ว ใส่อยู่บ่ค่ะ
จักหน่อยหนึ่ง ไปเลยครับ
สองวัน
เสียบไปเสียบ
ไม่ได้โอกาสมันแจ็คเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้นะ
เราเลี้ยงปลาเหมือนกันหมดเลยสูตรเดียวกับไอ้แจ็คหมดเลย
อืม
บ่อนี้ก่อนผมอีก
อืมโอเค
ดีนะไวหมอ เลิกงานแล้วไปเลย
ชิมเนื้อปลาแดกนิดนึงครับ
ไปหาทำไมหมอนะ
มันนัดไง
พอ
ไม่เข้าเลย
แซ่บเลยป่ะ
แก้วให้
มันมีแก้วเลยเหรอโอ้แก้วประกันนี่นะโอ้แน่นอนนะวะ
อืม
ไม่เลย
ไม่ได้
ไม่ได้แก้วใหม่
โว้ย
แก้วใหม่อะ
แก้วใหม่ก็มีก่อนไม่ได้ อยู่ดีๆจะมาได้แก้วเลยไม่ได้
เอามาทดลองก่อนได้ไหมมาทดลองก่อนได้ไหม
คือแบบอยู่ดีๆมาเอาแก้วเลยไม่ได้
ไม่ได้ทดลองก่อน ไม่ให้ก็ไม่ให้แล้ว
นี่แก้วเขาซื้อมาปีนึงแล้วเนี่ยเขาเพิ่งได้แก้ววันนี้นี่ จนเขาจะต่อแล้วนี่
เออจะต่อรอบสองแล้วเนี่ย
แซ่บอ่ะ
ต่อรอบสองแล้ว
พ่อเลยเข้ามา
ล้างหน่อยใครกินบ้างไม่รู้
ล้างไปแล้ว
เอามาให้หน่อยเนี่ยไปต่อน้องมันแล้ว บอกต่อให้แจ็คมันไม่ไว้ใจเหรอ
รสชาติเดิม
ไม่ใจอะไร
ไม่กลัวใครเรียบร้อย
ผ่อนสิบเดือนได้ไหม
เดี๋ยวได้ทอดไข่
หกเดือนก็พอ
เมียไปผ่อน
เดือนเนี่ย
ไอ้สองเดือน
เกี่ยวปะ
เอาน้ำโอเค
กูเนาะ
อืม
ประกันสองหมื่นสอง
พูดแหละรถใหม่ก็ประมาณนั้นแหละ สองห้า
บอกเอา เห็นแจ็คเห็นแจ็คบอกผ่อนหกเจ็ดเดือนวะไม่เอา
อืม
ไม่เอาไม่รู้อยู่ว่าไง
ก็น่าเทปน้ำ
เรียบร้อย
โอเค
เอาแก้วประกันไป